พระมหาสุภาพพุทธวิริโย เจ้าอาวาสวัดป่านาคำ พระนักพัฒนาที่ช่วยปลดหนี้เปลี่ยนชีวิตเกษตรกร โดยการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มาสอนให้กับชาวบ้านให้เข้าใจอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งยังจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์วัดป่านาคำ และได้นำเอาเครื่องมือที่มีชื่อว่าหลุมพอเพียง มาใช้ในการทำการเกษตรแบบพอเพียง ประสบผลสำเร็จอย่างงาม ขณะนี้ได้ขยายผลไปยังชุมชนและสถานศึกษาอื่นๆด้วย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพระอาจารย์มหาสุภาพเจ้าอาวาสวัดป่านาคำที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ
ขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์นะคะว่าพระอาจารย์เองมาสนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรได้อย่างไรคะ
เกิดจากปัญหามากกว่า เป็นปัญหาภายในตน แล้วก็ปัญหาของชุมชน ปัญหาภายในของเราก็คือว่าภารกิจของพระสงฆ์เนี่ยมีหน้าที่จะต้องสั่งสอนประชาชน ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงไปสู่ที่ต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากและเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลโลก เมื่อเราสอนเขาเนี่ยในระยะ สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราพบว่าการสอนอยู่บนธรรมาสน์ก็เลยทำให้คนเข้าใจบนธรรมาสน์แต่เวลาออกจากวัดไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้อย่างจริงจังฉะนั้นจึงปรับวิธีการสอนภายใต้หลักการเดิม เรียกว่าไร้รูปแบบแต่ไม่ไร้หลักการ
ค่ะ
แทนที่จะสอนอยู่บนธรรมาสน์เราต้องไปสอนกลางทุ่งนา แทนที่มือจับใบลานแล้วก็ไปจับจอบจับเสียมแทน สามารถพาเขาทำให้เป็นรูปธรรมได้ นั่นคือเหตุผลที่ต้องมาสนใจเรื่องการเกษตร เดิมเราคิดว่าเกษตรเป็นทางเลือก แท้ที่จริงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด
แล้วพระอาจารย์เองมีหลักหรือว่าแนวทางหรือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ยึดมั่นแล้วก็ต่อสู้อดทนที่จะสอนชาวบ้านต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
น่าจะเกิดจากครูอยู่สามคน ครูคนแรกก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่ทรงเป็นเป็นต้นแบบของการเป็นผู้ให้ แรงบันดาลใจที่สองก็น่าจะมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งท่านมีปฏิปทาคล้ายกับพระพุทธเจ้า จากการที่ท่านเป็นผู้ให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และอันที่สามซึ่งเป็นแรงบันดาลใจก็คือว่าความจริงและความดีย่อมสวยงามเสมอ อันนี้คือแรงบันดาลใจที่เรามีสามสิ่ง
ค่ะและสิ่งที่พระอาจารย์ได้สอนชาวบ้านหรือว่าพระอาจารย์ได้ลงมือทำให้ชาวบ้านเห็นมีอะไรบ้างคะ
น่าจะมีอยู่สองสิ่งก็คือหลุมพอเพียง ในหลุมพอเพียงเองจะมีเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็เวอร์ชันสอง
ค่ะ
เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยว่าด้วยการพึ่งตนเอง แต่เวอร์ชันสองเนี่ยจะให้น้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจและสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมไปพร้อมๆกัน เรื่องที่สองที่ใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาชุมชน นั่นก็คือฝายมีชีวิต
องค์ความรู้ต่างๆแล้วก็สิ่งที่พระอาจารย์ได้สอนชาวบ้านไปนั้นพระอาจารย์ได้รับความรู้ต่างๆเหล่านี้มาจากไหนคะ
ถ้าจะต้องบอกจริงๆก็คือว่าเกิดจากความผิดพลาดนั่นแหละคือความรู้ มีเป้าหมายชัดโฟกัสให้ถูกจุดผิดแก้ไขใช่ไปต่อไม่ตอบโจทย์ต้องหยุดทันที
ได้ฟังพระอาจารย์เล่าแบบนี้นะคะอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าหลุมพอเพียงเป็นอย่างไรบ้าง
ได้เดี๋ยวจะพาไปดูที่วัดมีทั้งเวอร์ชันหนึ่งและเวอร์ชันสอง
ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหลุมพอเพียงเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะคะ ให้พระอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ก็ตามเวอร์ชันหนึ่งก็คือมีพี่เลี้ยงหนึ่งยืนต้นสี่ฉลาดห้าปัญญาอ่อนสิบและปลูกแบบศิลปิน
ค่ะ
แต่ว่าใช้หลักคร่าวๆหลักหยาบๆอยู่แค่สี่ตัว ก็คือเนี่ยสองคูณสองเมตร อันนี้คือพื้นที่หรือหนึ่งตารางวา แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยชีวภาพเนี่ยสองถึงสี่กระสอบ สิ่งแรกที่ต้องปลูกคือไม้พี่เลี้ยงหนึ่งต้นกล้วย พี่เลี้ยงหนึ่งยืนต้นสี่ก็จะอยู่สี่มุมแบบนี้
ค่ะ อืม คือคนละมุมเลย
หนึ่งสองสามสี่นะแล้วก็ฉลาดห้าฉลาดก็คือเช่นต้นข่า
ค่ะ
อันเนี้ยที่อายุประมาณสี่ประมาณห้าถึงสิบปีถึงจะตายข่ามะละกอ ก็จะมีพวกน้อยหน่าบ้าง แล้วก็พืชปัญญาอ่อน
ค่ะ
ปัญญาอ่อนคืออายุไม่เกินสองปี ก็เช่นผักแพรวพริกมะเขือคะน้าผักกาดผักชี สุดท้ายพอเราปลูกครบแล้วก็เอาฟางมาปิดที่หน้าหลุม
ค่ะ
ฟางจะช่วยปรับค่าค่า พี เอช ให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ เริ่มเกลี่ยเข้าไปตรงเนี้ยข้างในปุ๊บเราจะเริ่มเห็นไส้เดือนเข้ามา
ค่ะ
แล้วดินข้างล่างเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บน้ำแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยดินที่เราไถแบบนี้โดนฝนกระแทกประมาณสัก
อ๋อ อืม
ห้าหก ครั้งนี่ก็คือจะเริ่มแน่นหลุมต่อไป
ค่ะ
เราไม่ให้ปลูกติดกันนะเวอร์ชันหนึ่งคือต้องเว้นไปสองเมตรระยะห่างสองคูณสองเมตรเนี่ยจะเหมาะสมที่สุด
เราต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ กว่าที่เราสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตและนำไปขายได้
ขึ้นอยู่กับพืชแต่ว่าโดยภาพรวมของหลุมพอเพียงเนี่ยประมาณวันที่เจ็ดที่แปดก็เริ่มเก็บยอดกะเพราไปกินได้ อ่านี่คือความแตกต่างของเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองการปลูกพืชของเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยคือปลูกตามอารมณ์
ค่ะ
แต่อันนี้ต้องปลูกตามออเดอร์
อื
มีการทำมีการหาข้อมูลก่อนตามหลักการทรงงานข้อที่หนึ่ง
ม ค่ะ
ก็คือว่าต้องใช้ข้อมูลหาออเดอร์ว่าเขาต้องการอะไรบ้างก็มาทำปฏิทินปลูกด้วยการปลูกผักในกระดาษก่อน
ค่ะ
พอปลูกผักในกระดาษแล้วทีนี้เราค่อยเอาเอาผักที่มาปลูกจริงกว้างเนี่ยมันสองเมตร
ค่ะ
แล้วก็เวลายาวถ้าปกติแล้วสองเมตรอยู่แค่นี้แต่ในหลุมพอเพียงเวอร์ชันสองจะสี่เมตรจนถึงนี่
สี่เมตรก็คือยาวขึ้นไปอีก
จะดูว่าหมายเลขหนึ่งคือกะเพรา
ค่ะ
นะฮะแล้วพอหมายเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกะเพราแมงที่ชอบกินกะเพราเนี่ยกว่าจะเดินทางจากกะเพราหนึ่งมาหากะเพราหนึ่งต้องเดินทางไกลจนถึงสี่เมตร
ค่ะ
เธอจะลำบากมากในการที่ที่ที่จะมาหากินอยู่ในแปลงแห่งนี้เธอก็เลยเอางี้ดีกว่าถ้ามันกินยากยากขนาดนี้ไปกินที่อื่นดีกว่าในขณะเดียวกันสัตว์ที่มีคุณต่อเรากับทำงานอย่างสนุกสนานเช่นไส้เดือนเขาก็จะช่วยเราขุดดิน
ค่ะ
ขุดดินเพิ่มจุลินทรีย์ใต้ดินด้วยการให้จังหวะปลูกเนี่ยเขาจะใช้วิธีการปลูกแบบว่าผักกินใบต้องปลูกทุกเจ็ดวัน
ค่ะ
ผักกินผลจะต้องปลูกทุกหนึ่งเดือน
แล้วตอนนี้พระอาจารย์เองคือได้มีการจัดตั้งกลุ่มไหมคะ
กลุ่มเราเริ่มต้นกลุ่มด้วยปัญหาปัญหาของชาวบ้านคือปุ๋ยชีวภาพที่จะทำเนี่ยไม่พอทำ
ค่ะ
ไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วเมื่อเวลาจะทำปลูกทำปุ๋ยต่างๆปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปซื้อมาอันวิธีการที่จะต้องไม่ต้องซื้อก็คือว่าเอาหมูไปให้เขาเลี้ยงเพราะฉะนั้นก็ไปหาหมูจากโรงฆ่าสัตว์หมูน้อยสี่ตัวเนี่ยสามารถให้ปุ๋ยชีวภาพได้สัปดาห์ละสองร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ค่ะ อืม
มีเงื่อนไขว่าหนึ่งเมื่อเอาหมูไปส่งแล้วจะต้องไม่ต้องจ่ายตัวละพันแต่ให้จ่ายตัวหนึ่งร้อยเพื่อช่วยค่าขนส่ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วสองเมื่อหมูออกลูกแล้วให้คืนลูกสองตัวเราก็ไปให้ชาวบ้านคนยากจนคนอื่นต่อ นี่พอเรื่องของเครือข่ายซึ่งเป็นบันไดขั้นที่สามก็คือขั้นก้าวหน้าที่ในหลวงสอนคนปลูกที่ดีคู่ควรกับคนกินที่ดี
ค่ะ
เราเอาคนดีสองพวกนี้มาเจอกัน
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จึงมีการขายตลาดอาหารไม่มีสารเคมีเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อ๋อ ค่ะ อย่างกลุ่มผู้บริโภคที่บอกว่ามีถึงขั้น Modern Trade เลย อันนี้พระอาจารย์ไปเจอมาได้ยังไงอะคะ
เอ่อห้างสรรพสินค้าหลายห้างที่มามาคุยพอมาคุยปุ๊บก็ติดเรื่องมาตรฐาน
ค่ะ
พอดีได้มูลนิธิรักดินรักน้ำโดยคุณไก่สันหจุธาจิราธิวัฒน์ให้มาตรฐาน Earth Safe นั้นก็เลยใช้มาตรฐาน Earth Safe เนี่ยในการขึ้นห้างสรรพสินค้า
พระอาจารย์คะแล้วสำหรับความรู้สึกของพระอาจารย์เองที่ทุกวันนี้เนี่ยถือว่าได้มีส่วนในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแท้จริง พระอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกอยากช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแท้จริงพระอาจารย์รู้สึกว่าเอาตรงๆเลยนะรู้สึกว่าฉันได้รางวัลทุกวันรางวัลที่เขาประกาศมาให้ต้องขอบคุณที่ทำให้ฉันทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะฉันก็ทำงานอยู่เท่าเดิม เพราะว่าฉันทำงานเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าถามว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงคือรู้สึกว่าตัวเองได้รับรางวัลทุกวัน
วันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ได้มาบอกเล่าถึงองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนแห่งนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เจริญพร
ขอบคุณพี่ตู่ด้วยค่ะ
ครับ ถ้าหากว่าเราสอนให้เขาทำโดยที่เราไม่ได้ทำเนี่ย แรงบันดาลใจความเชื่อความศรัทธา จากคนที่ดีแต่พูดมันก็ไม่แตกต่างจากเราไปนั่งฟังนกแก้วนกขุนทองพูด อุปสรรคมีทุกวันแต่ว่าปัญหาเราถือว่าปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มโลกมีไว้เหยียบไม่ได้มีไว้แบก
เกร็ดความรู้การเกษตร เทคนิคการทำหลุมพอเพียง หนึ่ง ขนาดหลุมพอเพียงควรมีขนาดกว้าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างหลุม สี่คูณสี่ เมตร ถ้ามีพื้นที่ หนึ่ง ไร่ จะได้ หนึ่งร้อย หลุม สอง พืชที่ปลูกตามแนวทางของพระอาจารย์ หนึ่ง หลุมพอเพียง ประกอบด้วยพืช สี่ ประเภท พืชพี่เลี้ยง เป็นไม้ที่ให้ร่มเงา เก็บน้ำ เก็บความชื้น โดยเฉพาะช่วงร้อนหรือหน้าแล้ง เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม พืชยืนต้น ประกอบด้วย ขนุน มะม่วง มะนาว กระท้อน เป็นต้น ในหลุมหนึ่งควรเลือกปลูกแค่ประเภทเดียว พืชฉลาด เป็นไม้ข้ามปีที่สามารถเอาตัวรอดได้ดี เก็บผลได้นานพอสมควร เช่น ชะอม ผักหวาน มะละกอ พืชปัญญาอ่อนหรือไม้รายวัน เป็นไม้ล้มลุกปลูกง่ายตายเร็ว ต้องคอยปลูกใหม่ ดูแลรดน้ำทุกวัน แต่เก็บผลได้เร็วได้ทุกวัน เช่น พริก มะเขือ กระเพรา โหระพา ตะไคร้ เป็นต้น เริ่มเก็บกินได้ตั้งแต่ สิบห้า วัน วิธีทำหลุมพอเพียง ขุดหลุมขนาดกว้าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ลักษณะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยม ปลูกหญ้าแฝกล้อมรอบหลุม รากแฝกจะสานเป็นร่างแหในแนวดิ่ง ช่วยยึดดินให้คงรูป เปรียบเสมือนกระถางธรรมชาติ ปลูกพืชทั้งสี่ประเภท การปลูกพืชแบบหลุมพอเพียงนี้สามารถให้ผลิตผลกับเราตั้งแต่ระยะสั้นถึงระยะยาว อีกทั้งยังลดภาระการให้น้ำและลดต้นทุนในการปลูกซ้ำ พื้นที่ช่องว่างในหลุมยังใช้ประโยชน์ปลูกพืชผักช่วยคลุมดินแทนที่จะปล่อยให้วัชพืชขึ้น เลยทำให้ลดภาระในการกำจัดวัชพืช เรียกได้ว่าให้ผลตอบแทนทั้งรายวัน รายเดือน และรายปีค่ะ